ครับ ก็ ชื่อครูบอลนะครับ ช่วง ที่ผ่านมาครับ ถามว่า มีเพื่อนเยอะไหม ย้อนกลับไปในช่วงสมัยเรียนก็จะมี เพื่อนค่อนข้างเยอะครับ เพื่อนมาเต็มบ้านเลย ก็ สนิทบ้างไม่สนิทบ้างก็ พอดีแบบบ้านทางบ้านเราเนาะพ่อเขาก็ชอบเล่นฟุตบอลนะครับ เขาก็ พอมีเพื่อนมาแล้วก็ เราก็มาชวนกันเล่นฟุตบอลกัน แต่ว่า พอเวลามันผ่านไปครับวันเวลามันเปลี่ยนปุ๊บเพื่อนเราก็เริ่มทำงาน ระยะเวลาต่างๆมันก็เริ่ม ไม่ค่อยมี ถามว่าเรามีความสุขไหม มีความสุขมากๆที่สุดนะครับ เรื่องส่วนตัวที่ไม่ค่อยอยากจะเล่า มีค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ว่า ถ้าถามตรงเราก็ตอบกันไปตรงๆวิชาที่ชอบที่สุดในสมัยเรียนเหรอ วิชา ภาษาไทยมั้งครับ ถ้า ภาษาไทยเนี่ย <laughs> มันก็จะมีพวกเพื่อนๆเนาะชอบมาบอกว่า ให้เราแต่งกลอนให้เอาแบบง่ายๆเนาะ เราชอบภาษาไทยที่สุด วิชาที่ไม่ชอบก็คณิตครับคณิต ไม่ชอบสักเท่าไหร่ เต็มที่ก็ไปขอสาวแล้วก็ เขาก็ให้ลอกบ้างไม่ให้ลอกบ้าง ก็ตามนั้นนะครับ เสียใจเหรอ เรื่องที่เสียใจที่สุดน่าจะเป็นเรื่องพ่อครับ ช่วงประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาคือต้องบอกก่อนว่าพ่อเนี่ย คือเป็นคนที่ดื่มจัดนะครับแล้วก็สูบบุหรี่เยอะ คือว่าตรงวันต่อวันก็เยอะครับ บางทีแม่ก็จะพูดแม่นะครับแม่อยู่กับแม่เนาะแม่ก็จะพูดนะสูบอีกละ แล้วบางทีเราเป็นเด็กไง เราเป็นเด็กเราไม่รู้เนาะว่า เวลาพอพูดจบปุ๊บ เขาจะรู้สึกยังไงครับจนมาแบบเหตุการณ์อยู่ช่วงหนึ่งคือพ่อก็ล้มป่วยลง นะช่วงนั้นเขาก็อยู่ในโรงพยาบาลนานเลยเราเนี่ยก็เที่ยวไปเที่ยวกลับเที่ยวไปเที่ยวกลับแต่ผลปรากฏว่า ในช่วงนั้นนะเขาพอเขาอยู่โรงพยาบาลปุ๊บเขาก็เลิก ตรงนี้มาได้ ถามว่าเสียใจไหม มันเหมือนกับเรามีพ่อแม่ได้ครั้งเดียวครับ ถ้าเขาเป็นอะไรไปเนาะเราไม่ได้มีโอกาสดูแลท่านแล้วเราก็มีงานที่จะต้องทำครับ มันก็รู้สึกเสียใจครับ มันมีหลายเรื่องครับเสียใจ มันทั้งเรื่องความรักมันอะไรสมัยเรียนมันมีหลายรูปแบบเนาะพอวันเวลามันเปลี่ยนไปปุ๊บมันก็ มุมมองของความเสียใจมันก็ เปลี่ยนไปมันเหมือนกับเรามันมีภูมิที่แข็งแกร่งขึ้น มันก็ไม่ได้ดูอ่อนแอดอดแดะอะไรง่ายๆครับ ส่วนเรื่องทัศนคติของเรื่องของการสอน เนาะตอนนี้ผมก็ สอนหนังสืออยู่กับ โรงเรียนนะครับโรงเรียนแห่งหนึ่ง จริงๆแล้วผมเชื่อว่า ผมก็ผ่านกับนักเรียนมาหลายๆกลุ่มครับหลายๆกลุ่มคนเยอะค่อนข้างเยอะเลย เด็กเก่งบ้างไม่เก่งบ้างขึ้นอยู่กับ บริบทของในสภาพพื้นที่นั้นๆนะครับ แต่ถามว่า ถ้าให้มุมมองเหรอครับเลือกเด็ก ไม่ขอเลือกดีกว่าครับไม่ขอเลือกเด็กที่ คือไม่เลือกเลยเราสามารถที่จะสอนเด็กได้กับ ทุกรูปแบบครับเพราะว่า เราเป็นผู้ให้แล้วอะเราต้องการที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเขาครับต่อให้เรา จะเหนื่อยจะหนักอะไรก็ตามแต่ครับเราคือผู้ให้ครับ เราก็เดินหน้าเต็มที่เรานึกถึงว่าวันหนึ่งนะครับลูกเราไปอยู่กับ ครูท่านอื่นเนาะแล้วเรา ไปได้ยิน feedback มาประมาณว่า ครูดูแลลูกเราไม่ดีเราก็รู้สึกเนาะดังนั้นเราก็ดูแลลูกคนอื่น ให้ดีๆวันหนึ่งลูกเราก็จะได้เจอคุณครูดีๆ